สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม facekun แล้วก็อยู่ใน map Scream Scary นะครับ ซึ่งเป็น map ที่ได้แรงบันดาล <laughs> ได้แรงบันดาลใจมาจาก map
Artlist dot i o.
เอ้ยไม่ใช่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Content Content Warning นะครับ โอเค เราไปเล่นกันเลย ซึ่งจะมีตั้งแต่ Duo Trio Squad โอเค ก็คือมีตั้งแต่หนึ่งถึงสี่นะครับ แต่ผมจะเล่นคนเดียว
Music licensing reimagined.
เดี๋ยวผมลืมบอกนะคะว่ามันเป็นเกมผีที่เราต้องมาถ่ายไว้ ต้องมาถ่ายคลิป เพื่อที่จะเป็น เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์ อันนี้มันมีให้เขียนคำด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมเอาอันนี้ก็ได้ มา apply กด อืม โอ เคครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อน
Artlist dot i o.
ตรงนี้จะเป็นโทรทัศน์ที่เอาไว้ดู มี อันนี้คือแผนนะครับ หนึ่งคือไปที่ฝันร้าย สอง เอิ่ม ถ่ายสิ่งที่น่ากลัว แล้วก็สาม อัปโหลด อัปโหลดลงไปใน Scream
Music licensing reimagined.
Scream Stream แล้วก็เป็นไวรัล อย่างแรกนะครับ เขาบอกว่าต้องไปเอากล้องก่อน อุ๊ย อันนี้เป็น Infinite Flashlight เติม โอเค ไม่มีเงิน เออ กล้องอยู่ไหนอะ กล้อง นี่ไง กล้อง มี โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มี คิวที่ดอก วี
Artlist dot i o.
โอเคเอาล่ะ อันนี้จะเป็นไฟฉายแล้วก็จะมีกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ Nightmare เลย
Music licensing reimagined.
จะมีออกซิเจนแล้วก็มีเลือดนะครับ ปิดประตู กดปุ่ม ตอนนี้เราได้มาถึง Nightmare เรียบร้อยโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มอัดเลยนะครับ เออ กดตัวอะไรแล้วนะ
Music licensing reimagined.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม facekun แล้วก็อยู่ใน Nightmare เป็นโรคแปลกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาถ่ายว่าผมจะเจออะไรนะครับ อุ้ยผมถ่ายไปแค่ช็อตแรกก็กิน ก็เหลือแปดสิบเจ็ดแล้วอะ แบตน่าจะหมดไวนะครับ เฮ้ยมันยังมองเห็นอยู่ไม่ต้องเปิดไฟฉายก็ได้
Artlist dot I O.
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องผมผมลืมถ่าย ตอนนี้เราได้เจอกับบันไดนะครับที่ไม่รู้ว่าจะพาเราไปไหนเดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจดูนะครับ โอเคไปไปกันต่อ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่ามันจะมีตัวอะไรหรือเปล่า
Music licensing reimagined.
ว้าว ล่าง ล่าง เป็นเหมือนกับดูเดิลนะคะเป็นเหมือนภาพวาดเป็นลายเส้น ไม่เจอ เสียงอะไร เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง
Artlist dot I O.
ตอนนี้นะครับผมได้เจอกับแมงมุมนะครับและหลังจากนั้นผมก็จะหนีแล้วนะครับ ดูนะครับนี่ครับแมงมุมครับไปแล้วครับไปแล้ว ทุกคนช่วยผมด้วยตอนนี้ผมเจอกับแมงมุมปริศนา ไม่ไม่นะ
Music licensing reimagined.
ไม่ ตอนนี้ผม มาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมขอหยุดเรคคอร์ดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเหมือนอยู่ที่ เครื่องจักรนะครับผมต้องวิ่งผ่านแมงผ่าแมงมุมไปนะครับ ไป ผมจะพูดเลยนะคะว่าคือผมโคตรกลัวแมงมุม ตอนนี้แมงมุมมาแล้วนะครับไปเราต้องรีบกลับ ที่
Artlist dot I O.
โลกธรรมดา ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ไม่เผยแพร่ลงไปใน Scream Stream ไม่ต้องสงสัย อุ๊ยยัง เดี๋ยวผม โอ้ทุกคนเห็นแมงมุมไหมครับมันอยู่ด้านล่างนี้
Music licensing reimagined.
ผมว่าผมต้องกลับแล้วครับ ว่า มันน่ากลัวมาก เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ เอิ่มจรวดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปที่โลกธรรมดา เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
Artlist dot I O.
ไป โอ้เราจะกลับโลกธรรมดาเลยนะครับ โอ้ นี่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะใส่ตรงนี้
Music licensing reimagined.
เดี๋ยวกดดรอปไปก่อน หลังจากนั้นก็กดอัดตัดคลิปวิดีโอ เพื่อจะมาเป็นแผ่นซีดี โอ้โห ตัดโคตรไว นั่นแปลว่าคลิปมันจะสั้นแน่นอน เลือดผม ตอนนี้เลือดผมเนี่ยน้อยมาก เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับ อุ้ย มี มีคนมาคอมเมนต์ด้วย แต่ว่าวิวนี่ขึ้นน้อย
Artlist I O.
มากๆ โอ้ มันไม่มีเสียงในเกมด้วยอ่ะ ว้าว
Music licensing reimagined.
งั้นผมว่าผมไม่ต้องใช้เสียงในเกมแล้วก็ได้ผมคุยกับทุกคนเลยดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีเสียงอยู่แล้ว อืม
Artlist I O.
อุ้ย ตอนนี้เราได้หนึ่งร้อยห้าสิบวิวแล้ว
Music licensing reimagined.
แต่ว่าได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบวิวเอง คือสามวันเนี่ยเราต้องได้เจ็ดร้อยเท่าไหร่นะ เราต้องได้เจ็ดร้อยหกสิบแปดวิวนะครับ โอเค งั้นผมว่าเรากลับไปนอนก่อนดีกว่า แล้วเราไปบุกใน เราไปบุกไนท์แมร์ใหม่ นอน วันที่ สอง
Artlist I O.
โอเค เช้าวันแสนสดใส มีกล้องให้เหมือนเดิมกับไฟฉาย เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปชาร์จแบตไฟฉายก่อนนะครับ มันมีให้ชาร์จไหม
Music licensing reimagined.
เพราะว่าอันนี้ยังได้ นี่ครับ อันนี้มีช็อปผม เดี๋ยวผมขอหาอะไรที่มันช่วยเสริมสร้างคลิปผมก่อน ผมจะใช้เพจ คือผมต้องพูดแบบนี้ครับว่าเกมนี้มันเป็น
Artlist I O.
เกมที่ต้องเล่นกับเพื่อน แต่พอผมไม่มีเพื่อนมันก็เลยไม่มีอะไรที่ผมสามารถซื้อได้เลย เพราะฉะนั้นผมจะเอาเป็นไอ้นี้ เป็นท่าเต้นแล้วกันนะครับ เอา backflip ดีกว่า ตีลังกากลับหลัง ออเดอร์เลย โดรนมาส่งแล้ว
Music licensing reimagined.
เอ อของอยู่ไหนอ่ะ นี่ใช่ไหมพิกอีโม กดที่ เฮ้ย อืม เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเล่นแบบ
Artlist I O.
คิวส์ เอิ่ม คิวส์ อะไร ควายเกมดีกว่าครับ คือไม่พูดอะไร โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ไนท์แมร์แล้ว
Music licensing reimagined.
โอเค โอเค โอ๊ย หยิบกล้อง ไป ไปกันเลยเหมือนว่าตอนนี้ผมจะอยู่ที่สถานที่ใหม่ด้วยนะครับ ไม่ใช่สถานที่เดิม อืม ไป มันคนละสถานที่กันนะ ครับ
Artlist I O.
โอ้ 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 โอเค เราได้ฉากมาแล้วหนึ่งฉากครับ
Music licensing reimagined.
แต่ตอนนี้คือจะทำยังไงให้ผีหลุด หยุดไล่ตามเรา มันยัง มันยังไล่ล่าเราอยู่เลย โอเค ตอนนี้ผีไปแล้ว ผม มันรอผมอยู่
Artlist I O.
โอเค ไป ไปต่อ
Artlist I O.
Music licensing reimagined.
ไปดีกว่าครับ ผมถ่ายไปแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองอะ ต้องหาช็อตเด็ด ช็อตหนึ่ง ได้ช็อตผี ได้ช็อตตัวสลาม แล้วก็ได้ช็อตตัวลูกโป่ง เอาล่ะ ผมจะผ่านไปเลย เฮ้อ เชื่อ ไม่ แล้วผมจะกลับ ไปผมจะกลับไปแล้ว
Artlist dot i o. Music licensing reimagined.
เอาล่ะ โอ้ ผมหนีมาได้แล้ว ไป หยุดถ่ายเลย โอเค หยุดถ่ายพอดี โอเคครับ เราไป
Artlist dot i o.
หยิบ เราไปทำมาเป็นแผ่นซีดีอีกรอบ คิวดอก โอเค ไป ได้ดิสมาแล้ว
Music licensing reimagined.
งั้นผมว่าเราเก็บไปซื้อไฟฉายดีกว่า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันคิดว่าเฟซจะกลับมาแล้วมีอะไร มีชีวิตอยู่ โอ้โห
Artlist dot i o. Music licensing reimagined.
ตอนนี้ผมได้ สองร้อย วิวแล้วนะครับ แต่ว่ายังเหลืออีกวัน ยังเหลือวันสุดท้ายผมจะได้หรือเปล่า ได้แค่ สองร้อย วิว ฉันคิดว่ามันต้อง
Artlist dot i o.
มันไม่มี จุดที่ ได้ได้สองร้อยยี่สิบเก้าวิว โอ้เหลือหนึ่งวันสุดท้าย
Music licensing reimagined.
ใช่ไหม หรือว่าวันนี้คือจบเลย last day วันสุดท้ายฮะ ไป ผมหาของที่จะซื้อก่อนดีกว่า ผมเอาเป็นไฟฉายแล้วกัน ไฟ มี อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบ
Artlist dot i o.
มีโอ flashlight เงิน music มีอีโมจิ light อืม ไม่ได้ ซื้ออะไรไม่ได้เลย ไป เราไปกันต่อ โอเคครับ
Music licensing reimagined.
จาน ไปอีกรอบ แค่ช็อตแรกก็กินไปหกนะ โอเค
Artlist dot i o.
ไป โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลงไปที่บันไดเลย
Music licensing reimagined. Music licensing reimagined.
ผมว่าผมต้องตามไปถ่าย
Music licensing reimagined.
โอ้ยผมยังได้ช็อตน้อยอยู่เลยอ่ะ ไม่เจอตัวอะไรเลย เอื้ออุ้ย
Artlist dot i o.
โอเค ไป เลือดผมเหลือน้อยมาก ผมว่าอีกไม่กี่ทีผมก็น่าจะตายแล้ว หาทางกลับแล้วก็ระหว่างทางกลับต้องได้อีกช็อตหนึ่ง
Music licensing reimagined.
เพื่อที่จะให้ได้ยอดวิวเยอะๆ เพราะตอนนี้เราขาดอีกสามร้อยวิวนะครับ
Artlist dot I O.
มันน่าจะเดินได้แค่ทางตรงนะครับ โอ้โห ผมเจออะไรเนี่ย แต่ละมือแต่ละเด แต่ละมือแต่ละเด
Music licensing reimagined.
มีแนวให้ติง ต้องใช้ไฟฉาย ทางกลับบ้าน ผมวน วนกลับมาที่เดิมอะ
Artlist dot I O.
อันลูมาอีกแล้วว่ะไอตัวเนี้ย ไม่อยากเจอเลย
Music licensing reimagined.
แมงมุมก็มา อะไรเนี่ย โอ้โห แมงมุม บอกว่าผมไม่ได้ วันนี้คือผมต้องนอนแล้ว ตอนนี้เราไม่ เราไม่สะเอิม ตอนนี้เราไม่สามารถทำให้ช่องของคุณมาอยู่ที่
Artlist dot I O.
สกรีม stream ได้อีกรอบ โอเค ก็ไม่รู้แปลมั่วๆ แต่ว่าก็คือว่าตอนนี้ช่องเราโดนแบนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ซึ่งผมเชื่อว่าผมต้องไปเอาเพื่อนอีกคนหนึ่งมา แน่นอน จะจะเป็นใครเดี๋ยวรอดูได้เลย
Music licensing reimagined.
ไป แล้วไปแล้วครับ